หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
น้องๆแปลกใจไหมว่าทำไมซูเปอร์ฮีโร่ของเราถึงมาว่ายอยู่ใต้น้ำแบบนี้ วันนี้เราอยู่ที่ใต้ทะเลกันนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไข่เซอร์ไพรส์กันใต้ทะเลเลยนะทุกคน พร้อมกันหรือยังซูเปอร์ฮีโร
พร้อม่แล้ว
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดลูกแรกกันเลย
Let's go.
มาลูกแรกเราจะเอาสีอะไรดีนะ สีอะไรดีเด็กๆ สีอะไรดี
ดี เจ็บบ้าเจ็บบ้าเจ็บบ้า
เอาสีน้ำเงินดีไหม โอเค งั้นเอาสีน้ำเงินเลย มาเดี๋ยวเรามาเปิดลูกแรกกันเลย ดูนะทุกคน
ว้า
โอ้
วเต่าเต่าเต่า
เต่า ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ยเด็กๆ
เต่า เขียว
Turtle โอ้โห
โอ้โห
เด็กๆดูสิ เต่าเต็มไปหมดเลย โห bye bye น้องเต่า
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบา ย
เดี๋ยวเรามาเปิดข้อต่อไปกันเลยดีไหมเด็กๆ
ดี
โอเค งั้นเดี๋ยวไข่ใบต่อไปเราจะเอาสีอะไรดีนะ
ชมพู
เอาสีอะไรดีเอ่ย
ชมพู ชมพู
โอเค งั้นเอาสีชมพูดีกว่า เอ๊ะ ข้างในนี่จะเป็นอะไรนะ อยากรู้จังเลย
ได้หนู
น้องๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลย เฮ้ยฉลาม
ใช่เหรอ
อุ้ย น่ากลัวจังเลย อุ้ย ฉลามฟันแหลมมากเลยอะทุกคน ดูสิ
เฮ้ยเพื่อนๆมันน่ากลัวมาก ใช่ทุกคน
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk.
เฮ้ย เฮ้ย มันมาทางไหนแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะเฮ้ย โอ้โห ฉลามน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ลูกต่อไปนี้เลือกดีๆนะ เข้าใจไหม อย่าให้น่ากลัวแบบครั้งที่แล้วอีกนะ
โอเค
โอเค งั้นลูกนี้เราเอาสีอะไรดีเอ่ย
สีส้ม
สีส้มนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสีส้มมันจะเป็นอะไรนะทุกคน เปิดเลยไอรอนแมน เปิดไม่ได้นะทุกคนต้องให้ยักษ์เขียวเปิด เฮ้ย ปลาหมึกตัวมาเริ่มเลย เฮ้ยตัวสูงมาเริ่มเลยปลาหมึกหนวดสีแดงน่ากลัวมากเลยอะทุกคน
ใช
เฮ้ย
่
พร้อมหรือยังเด็กๆข้อต่อไปเลยดีไหม
พอ ไปกันเลยไปกันเลย
โอเค เดี๋ยวไข่ใบต่อไปเราจะเอาสีอะไรดีนะ
เอาสีฟ้า
โอเคเอาสีฟ้าดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะทุกคนดูซิว่าอ้าวไม่เปิดแล้วให้ยักษ์เขียวเปิดเหมือนเดิม เฮ้
ว้า
ย
ย
นี่มันปลาวาฬเพชฌฆาตนี่นะ
ออกจ้า
ใช่แล้วออก้านั่นเองทุกคนอุ้ยน่ากลัวจังเลย อุ้ยมันว่ายไปข้างบนแล้วอ่ะเด็กๆโอ้ยมันว่ายมาทางนี้อีกแล้ว อุ้ยมันว่ายมาทางนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวจังเลยเฮ้ย
นี่
บ๊ายบายไปเลยไปเลยเจ้าออก้าบ๊ายบาย
ไม่
โอ้โห มีแต่ตัวน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยเด็กๆคราวนี้อ่ะอย่าให้น่ากลัวนะ
ใช่ ใช่
เอาสีอะไรดีเอ่ย
สีส้ม
เอาสีชมพูนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า ในไข่สีชมพูมันจะมีตัวอะไร ลองเปิดดูเลย ว้าว
ว้า วปูเสฉวน
มันคือ ใช่แล้วมันคือปูเสฉวนนี่เอง
โอ้มันไต่อยู่ตรงพื้น
โอ้ยน่ารักมากเลยอะปูเสฉวน
ยักษ์
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies
โอ้ยมันเดินไปนู่นแล้วมันเดินไปนู่นแล้วโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะเจ้าปูเสฉวนบ๊ายบาย
บาย
เป็นยังไงบ้างน้องๆคลิปนี้เราพาน้องๆมาอยู่ใต้ทะเลกันเลย ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไล
กดไล ค์
ค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะ
กด
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับคลิปนี้ไอรอนแมนกับยักษ์เขียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพวกเราไปว่ายน้ำเล่นก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย